Mazda 2 คันนี้ผ่อนเพียง 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเจี๊ยบนะคะที่โชว์รูมตี๋ย์รถสวย วันนี้มีรถ Mazda 2 มาแนะนำนะคะ คันนี้เป็น 4 ประตูซีดานนะคะ ก็คันนี้เป็นปี 2016 นะคะ ก็รูปลักษณ์ด้านหน้าก็ยังดูสวยน่าใช้งานอยู่นะคะ เริ่มจากไฟหน้านี่เป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะคะ กระจังหน้ายังเป็นแบบโครเมียมอยู่นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สียังดูใหม่สะอาดน่าใช้งานอยู่เนาะส่วนล้อจะได้เป็นล้อของ Mazda เลยนะคะล้อศูนย์เลย พร้อมกับยางใหม่นะคะ ส่วนตัวรถเนี่ยยังเป็นสีเดิมอยู่นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย คุมโทนด้วยสีดำหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งมือจับนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะคะ เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ สามารถเปิดปิดได้ในขณะที่เราอยู่ใกล้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันค่ะ สำหรับด้านท้ายก็ยังดูโฉบเฉี่ยวอยู่นะคะ ไฟท้ายนี่ก็จะรูปทรงนี่ยาวติดมากับกระโปรงหลังเลยนะคะ ด้านบนก็จะมีแอบมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็โลโก้ Mazda เนาะ ด้านล่างถัดลงมาก็จะมีไฟทับทิมติดให้นะคะ ซ้ายขวาเลย ก็โดยรวมโดยด้านท้ายเนี่ยก็ยังดูสวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันค่ะ สำหรับห้องโดยสารภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ เข้ามานั่งแล้วรู้สึกให้ความเป็นแบบสปอร์ตหรูหรามากๆเลยนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตนะคะ ควบคุมด้วยเสียงนะคะ เพิ่มเสียงรับสายอัตโนมัตินะคะ เริ่มจากคอนโซลเนี่ยก็จะมีหน้าจอให้เป็นแบบ DVD แล้วนะคะ ส่วนคอนโซลเนี่ยเขาจะหุ้มหนังนะคะ soft touch อย่างดีให้เลยทำให้ดูห้องโดยสารเนี่ย สปอร์ตน่าใช้งานแล้วก็หรูหรามากๆเลยเนาะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มีปุ่มคุม control เนี่ยจะมีอยู่ 2 ปุ่มนะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดนั่นเองเนาะโดยรวมนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ คุมโทนด้วยสีดำภายในห้องโดยสารเนาะแต่ว่าพิเศษคันนี้เป็นรถปี 16 ก็จริง แต่ว่าสภาพโดยรวมยังใหม่ แล้วที่สำคัญเลยสำหรับลูกค้าที่หายอดผ่อนนะคะสำหรับเก๋งเนี่ยผ่อนแบบเบาๆคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะสำหรับ Mazda 2 4 ประตูคันนี้นะคะ ใครสนใจนะทักได้เลยเนาะก็ส่วนห้องโดยสารด้านหลังก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ นั่งได้แบบกว้างกว้างขวางมากๆเลยเนาะก็โดยรวมแล้วน่าใช้งานอยู่นะคะ ห้องโดยสารยังดูใหม่อยู่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ สำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ Mazda 2 ปี 2016 นี่ห้องเครื่องยนต์ยังดูใหม่สะอาดน่าใช้งานมากๆเลยมอกยังอยู่ครบเลยนะคะ รอยน็อตรอยตะเข็บเนี่ยยังไม่มีขยับเลย ของเรานะคะรับซื้อคืน 100%นะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,200 ซีซี ก็ยังให้ความประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ แล้วก็เป็นรถที่แรงประหยัดน้ำมัน Mazda เนี่ยก็ขึ้นชื่อเลยเนาะเรื่องสมรรถนะนะคะ เกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลย นอกจากนี้นะคะเรายังรับประกันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปีนะคะ เข้าศูนย์ Mazda ได้ทั่วประเทศเลยเนาะ2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Mazda 2 ปี 16 คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็ของเราเนี่ยจองจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็รองรับกลุ่มลูกค้าทุกอาชีพทั่วประเทศนะคะ จองจัดฟรี มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Mazda 2 คันนี้นะคะ รีบนะคะสนใจทักมาได้เลยนะคะ หรือฝากเบอร์เข้ามาในเพจนะคะ ว่าสนใจนะคะ หรือจะฝากเบอร์โทรก็ได้เนาะหรือจะติดต่อมาทางเจี๊ยบโดยเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าสนใจก็ยินดีมากๆเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ออกรถง่ายๆที่ตี๋รถสวยครับ
นึกถึงรถมือสองนึกถึงตี๋รถสวยค่ะ
พนักงานที่รับเงินเดือนเป็นเงินสด สามารถออกรถที่ตี๋รถสวยได้เลยค่ะ